สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Gallery Show รายการที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระจากนิทรรศการให้ทุกท่านได้สนุกสนาน ผ่านรูปแบบของกิจกรรม ซึ่งจะทำให้ทุกท่านเข้าใจเนื้อหาของนิทรรศการมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์พระราม 9 องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ โดยเรื่องราวของนิทรรศการในวันนี้จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนเราเป็นชาวอินูอิตนะคะที่อาศัยอยู่ในเขตอาร์กติกแห่งนี้นะคะซึ่งมีสภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยหิมะและน้ำแข็งนั่นเองการดำรงชีวิตของพวกเราชาวอินูอิตนะคะจะต้องมีการเดินทางเพื่อล่าสัตว์หรือย้ายถิ่นฐานตามฤดูกาลฉะนั้นแว่นกันหิมะของเราจำเป็นอย่างมากเพื่อป้องกันแสงสะท้อนจากแสงของหิมะนั่นเองนะคะทำไมจะต้องมีแว่นกันหิมะนะคะเพราะเวลาที่แสงโดนผิวหนังของเราผิวหนังของเรายังไหม้นะคะเมื่อเข้าดวงตาของเราดวงตาของเราจะแสบ 1-2 วันทีเดียวนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแว่นกันหิมะของเราหน้าตาจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะพวกเราชาวอินูอิตเนี่ยนะคะก็จะทำนะคะแว่นกันหิมะเนี่ยนะคะมาจากเศษวัสดุที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะอย่างเช่นเขากวางนะคะกระดูกวอลรัสนะคะหรือแม้กระทั่งหนังสัตว์ต่างๆนะคะหนังหมีหนังกวางนั่นเองนะคะซึ่งในแต่ละพื้นที่นะคะที่แต่มีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไปแว่นกันหิมะก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะคะประโยชน์ที่เราใส่แว่นกันหิมะเนี่ยนะจะสังเกตได้ว่าไม่มีเลนส์นะคะแต่จะเป็นเพียงช่องรูเล็กๆเนี่ยนะคะตัดไปเพื่อให้แสงเข้าไปในดวงตาของเราน้อยที่สุดนั่นเองนะคะเพื่อลดปริมาณแสงนั่นเองนะคะจะทำให้เราเนี่ยมองทางได้ไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะอันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะจำลองแว่นกันหิมะนั่นเองนะคะจะสังเกตได้ว่านะคะแว่นกันหิมะเนี่ยจะไม่มีเลนส์เหมือนในปัจจุบันนะคะจะเป็นเพียงนะคะช่องเล็กๆนะคะเวลาที่เรามองเนี่ยก็จะเป็นการลดปริมาณแสงนั่นเองนะคะเข้าไปในดวงตาของเราฉะนั้นถ้าหากทุกคนนะคะอยากเห็นว่าชาวอินูอิตหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะแล้วการใช้แว่นกันหิมะของชาวอินูอิตเนี่ยสำคัญอย่างไรก็เชิญทุกคนนะคะมาดูได้ที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะที่พิพิธภัณฑ์พระราม 9 แห่งนี้นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ นี่คือสิ่งประดิษฐ์นะคะ ที่ทำให้เราอยู่รอดมาเป็นพันๆปีนะคะ กล่าวคือมนุษย์ต้องรู้จักวิธีการปรับเปลี่ยนการดำรงชีวิตให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะคะ รู้จักทักษะการเป็นคนช่างสังเกตนะคะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ซึ่ง Gallery Show ของเรานะคะ ครั้งหน้านะคะ จะเป็นตอนอะไรโปรดติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะพี่โอนะคะ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับ Gallery Show ที่พี่นำมาฝากในวันนี้ ก็คงจะทำให้หลายท่านได้เข้าใจนิทรรศการมากยิ่งขึ้น สำหรับตอนต่อไปจะเป็นนิทรรศการอะไรนั้น มาติดตามกันได้ ทุกวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาทางเพจ NSM Thailand กับรายการ Gallery Show สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ